สวัสดีครับท่านผู้ฟังดูยัง Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่าตำรวจมีเมียผี มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดยอาจารย์อิทธิเวช และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ ข้อมูลเรื่องผีหลอกตำรวจผู้เขียนได้มาจากหนังสือเล่มหนึ่ง ผู้เล่าเรื่องคือนายตำรวจยศพันตำรวจโท ตำแหน่งนี้ถ้าไม่ใช่สารวัตรใหญ่ก็คงเป็นรองผู้กำกับ ประจำอยู่ที่ไหนท่านก็ไม่ได้บอกเพียงแต่มีบันทึกไว้ว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2499 สารวัตรท่านลางานราชการเพื่อไปบวชตามประเพณีที่บ้านเกิดของท่าน ก็บวชเพื่อทดแทนค่าน้ำนมนั่นแหละเพราะเชื่อว่าหากลูกชายบวชให้เวลาตายไป พ่อแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าณวัดชนะสงสารพิทยาธรตำบลเนื่องเขตอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราหรือที่พวกเรารู้กันในนามแปดริ้ว วัดดังกล่าวนี้อยู่ใกล้บ้านเกิดของท่านสารวัตรและยังเคยเป็นที่เล่าเรียนตอนอยู่ชั้นประถมอีกด้วย ท่านจึงมีความผูกพันกับวัดนี้เป็นพิเศษ สารวัตรเล่าต่อไปว่า ก่อนจะถึงวันบวชท่านต้องเดินทางล่วงหน้าไปก่อนเพื่อเตรียมการบวช1 วัน คือเดินทางไปถึงบ้านของคุณพ่อคุณแม่ที่แปดริ้วในวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2499 กลางคืนก็มีการทำขวัญนาคมีดนตรีปีพาทย์บรรเลงเพื่อให้ความบันเทิงกับแขกที่มาร่วมงานมีอาหารการกินอย่างบริบูรณ์สมฐานะ พวกญาติพี่น้องไปรับราชการอยู่ที่ไหนก็มารวมตัวกันในวันนั้นทำให้ครอบครัวที่เงียบเหงากลับมาคึกคักอีกครั้ง พอรุ่งขึ้นคือวันที่ 22 ก็ได้เข้าพิธีบวชบรรพชาที่โบสถ์วัดดังกล่าว ท่านสารวัตรมีพี่น้องทั้งหมด9 คนแต่ละคนล้วนรับราชการในตำแหน่งระดับหัวแถว ท่านบอกว่าตัวของท่านเองนั้นตั้งแต่เกิดมาจะแตกต่างกับพวกญาติพี่น้องอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นคนไม่กลัวผีเลยเพราะไม่เชื่อว่าผีมีจริง ส่วนพวกพี่น้องของท่านแต่ละคนกลัวผีกันมากโดยเฉพาะคนที่เป็นแพทย์อยู่กับศพคนตายอยู่กับผีมาโดยตลอดแต่กลัวผีและไม่ได้กลัวแบบธรรมดาแค่เพียงตะวันตกดินได้ยินเสียงอะไรก็ไปมโนเอาว่าเป็นผีหลอก ไปไหนในที่มืดๆคนเดียวไม่ได้ ในบริเวณบ้านแม้แต่ห้องน้ำก็ไม่ยอมไปคนเดียวต้องมีคนคอยส่งเสียงเป็นเพื่อนอยู่ด้วย ไม่งั้นก็อั้นอยู่อย่างนั้นไม่ว่าจะปวดหนักหรือปวดเบา ยอมทรมานตัวเองดีกว่าไปเจอผี ท่านสารวัตรเมื่อเห็นพี่น้องกลัวผีท่านก็เอาแต่ขำกลัวไปทำไมก็ไม่รู้กลัวความคิดของตัวเองแท้ๆจินตนาการไปเองแล้วก็กลัวเองช่างน่าหัวเราะ ที่ท่านไม่กลัวก็คงเป็นเพราะยังไม่เคยเจอผีลองเจอสักครั้งก็คงจะรู้รสแห่งความกลัวนั้นมันเป็นอย่างไร พอบวชได้3 วันเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็พากันกลับบ้านไปหมดเหลือแต่ผมรูปเดียว ที่จริงพระในวัดก็มี20 รูปแต่ก็แยกกันอยู่ไม่ได้จำวัดหรือนอนรวมกัน สภาพของวัดชนะสงสารพิทยาตอนนั้นแม้จะเป็นเวลากลางวันพระเณรต่างก็ปฏิบัติกิจของตนในกุฏิของตนเอง ทำให้วัดทั้งวัดเงียบตามแบบของวัดในชนบททั่วไป พอตื่นเช้าขึ้นมาก็พายเรือออกบิณฑบาตกลับมาฉันเช้าพอใกล้เที่ยงก็ฉันเพลอีก พระผู้ใหญ่ในวัดหลังฉันภัตตาหารเพลแล้วท่านจะเข้าที่จำวัด พระเณรก็เหมือนกันถ้าไม่มีวัดปฏิบัติอย่างอื่นก็จะเข้ากุฏิท่องหนังสือสวดมนต์หรือจะหลับก็หลับได้ทำให้วัดทั้งวัดเงียบนานๆจะมีเสียงเห่าของสุนัขในวัดสักครั้ง มีเณรรูปหนึ่งชื่อเณรลิเณรเป็นผู้ใจดีอารมณ์ดีเกิดมาชอบอกชอบใจผมจึงคอยตามปรนนิบัติรับใช้อยู่ใกล้ชิดตลอดเวลา เพราะความไม่กลัวผีของผมจึงชวนเณรไปนอนในป่าช้าตอนกลางวันตรงศาลาที่เขาวางศพนั่นแหละแม้จะเป็นกลางวันคนทั่วไปไม่มีใครกล้าเข้าไปแถวนั้นเพราะกลัวผีกันบรรยากาศวังเวงอีกด้วย ผมหลับเคลิ้มไปประมาณ1 หรือ 2 นาทีแบบทำนองว่าครึ่งฝันครึ่งเห็นเลือนราง มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวด้วยผ้าสิ้นสีเขียวใส่เสื้อสีชมพูขาดเข็มขัดหน้ากล้าวผมแบบมวยข้างหลัง ผู้หญิงที่ผมเห็นนั้นผมรู้จักเธอดีเพราะเคยเรียนหนังสือร่วมชั้นเดียวกันมาเธอมีชื่อเล่นว่าเปีย ตอนเป็นเด็กผมเองก็แอบชอบเธอเหมือนกัน เธอเดินออกมาจากโกดังเก็บศพแล้วขึ้นมาบนศาลาซึ่งมีบันได2 ชั้นเธอเดินตรงมาที่ผมเสียงเดินของเธอกิริยาท่าทางของเธอผมเห็นทุกระยะ พอเดินมาที่ผมนอนเธอได้เอาร่างของเธอทับที่ตัวผมแล้วกอดรัดตัวผมโดยไม่ได้พูดอะไรเลย ตอนนั้นผมลืมตัวไปว่าตัวเองเป็นพระจึงได้สนองตอบเธออย่างดื่มด่ำตามประสาของผู้ชายทุกคนหมูมาเข้าปากเสืออย่างนั้นก็ต้องเต็มที่ ที่ผมทนไม่ได้ก็คือเธอกอดรัดผมเสียแน่นจนหายใจไม่ออกช่วงนี้เองผมมารู้ตัวว่าโดนผีอำเสียแล้วจึงรีบลุกขึ้นมานั่งสวดมนต์โดยตั้งนะโม3จบแล้วก็สวดอรหังสัมมาจนจบเธอจึงได้หายไป ผมลืมตาขึ้นมาเห็นสามเณรนอนหลับปุ๋ยมองไปรอบๆตัวมีแต่ป่าช้าและโกดังเก็บศพ แต่ความที่ผมเป็นคนไม่กลัวผีหัวดื้ออีกต่างหากจึงอยากจะลองดูให้รู้ว่าผีมันมีจริงหรือ จึงล้มนอนอีกครั้งพอเคลิ้มจะหลับแลมิหลับแล เธอคนเดิมเดินมาทับที่ตัวของผมอีกแล้วจูบปากผมด้วย ผมลืมตัวอีกไม่คิดว่าตัวเองเป็นพระได้ตอบสนองเธออย่างเต็มที่ คราวนี้เธอเอาลิ้นดุนเข้าไปในปากจนผมหายใจไม่ออกใจจะขาดเสียให้ได้ ผมจึงผุดลุกขึ้นมาสวดมนต์เธอก็หายแวบไปอีก จากนั้นจึงรีบปลุกเณรกลับเข้าวัดและได้นำความไปเล่าให้อาจารย์ที่เป็นพระพี่เลี้ยงฟังอย่างละเอียด อาจารย์ยิ้มยิ้มแล้วเล่าให้ผมฟังว่า คนที่ชื่อเปียนั้นเพิ่งโดนฟ้าผ่าเสียชีวิตเมื่อ7 วันมานี้เอง จากนั้นมาผมจึงพอจะเชื่อว่าผีนั้นมีจริงๆถ้าจะว่าผีอำมันคงไม่ใช่แล้วเพราะผีที่มาทับผมนั้นเป็นคนที่ผมรู้จักเป็นอย่างดีและที่สำคัญเธอตายเมื่อไรผมไม่รู้ผมมารู้ตอนที่พระพี่เลี้ยงเล่าให้ฟังว่าเธอโดนฟ้าผ่าตายเมื่อ7 วันก่อนแล้วนำเอาศพมาเก็บไว้ที่โกดังไกลศาลาที่ผมนอนอยู่นั่นเอง และนั่นก็คือเรื่องราวของตำรวจมีเมียผี ที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ